สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ กับคันนี้ครับ Charlemagne นะฮะ คนที่ส่งมาคือน้องวิวนะครับ น้องวิวนี่ก็จริงๆแล้วส่งมาเยอะหลายรอบแล้วนะ แล้วก็ส่งมากับคันนี้แหละ Charlemagne นะก็ยังไม่ผ่านสักทีนะคือมันแบบจริง ๆ แล้วเขาก็เล่นดีทุกคลิปแหละ แต่ว่ามันแบบ ส่วนใหญ่จะไปเจอกันเนี่ย tier 7อะไรเงี้ยคือตัวเองเป็น tier 8นะแล้วก็ไปเจอกัน tier 7แต่ก็ยิงเยอะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็ต้องให้แล้วล่ะ ด้วยความพยายามที่แบบส่งมาเยอะแล้วในคลิปนี้ก็ยิงเยอะด้วยนะครับกับ Charlemagne คันนี้ครับเป็นหัวห้องเลยนะครับ อยู่ในห้อง tier 7อยู่ใน map Lake View Lake View นะหรือว่าหมู่บ้านทะเลสาบ น้องวิวเกิดทางฝั่งเหนือครับ อ๋อมาเล่นลาย2ครับ ตอนแรกกะว่าจะเดินไปแล้วก็ไม่มีเพื่อนตามเลย เลยต้องมา def อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในห้อง tier 7 tier 8มีจอนข้างละ 3 คันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ถ้าขึ้นไปเนี่ยจอนโฟกัสแน่ครับ ตรงนั้นแหละตรงที่เพื่อน mark นั่นแหละนะแล้วก็ตรงนี้ก็คนเดียวเลยครับสำหรับลาย2ตรงนี้คนเดียว ต้องปะทะกับจอนอีก3คันนะ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เจอครับคันแรกหัวแข็งๆครับ รถหัวเหมือนกันครับสำหรับ T34 ครับ Heavy Tank Tier 8 ครับ น้องวิวเดินขึ้นมา โอ้โหซัดเข้าไป snap เข้าไป 440 นะฮะแล้วก็มีไทเกอร์ 1 ยิงเข้ามาก็ยังบล็อกได้อยู่ 280 สบายสบาย T34 เดินเลยครับ โอ้โหกะว่าเอาแน่นอนครับ 339 ได้มาแล้วเดินต่อครับ น้องวิวซัดหัวแท็กเข้าไป 418 ครับ รอโหลดครับ แล้วเพื่อนช่วยลงครับ จอลงมาแล้ว แต่ว่าน้องวิวสำหรับคันนี้นี่ โหลดนานอยู่นะฮะโหลดนานอยู่สังเกตได้นะครับ แล้วก็ซัดหัวแท็กเข้าไปเรียบร้อยครับ เก็บไปเป็น1 kill ครับ เดินมาบุ่มบุ่มบามบามอย่างนี้นะด้านหลังมี KV3 ยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่ครับ reload ใหม่ครับ แล้วเดินต่อครับ เดินโถมเข้าใส่ครับ ลายค่อนข้างดีแล้วก็ซัดหัวแท็กเข้าไปครับ 494 นะฮะ ตรงนี้โอเคอยู่ครับเพราะว่ามีหินก้อนใหญ่ๆบังอยู่แล้วด้านหลังมีไทเกอร์1ครับแม่เขายิงไม่โดนบล็อกได้สำหรับไทเกอร์1แล้วหัว track อีกทีนึงครับยังไม่เรียบร้อยนะสำหรับ KV3 นะ คือได้มาอีก458นะ โอ้ไทเกอร์ซัดหัว track เท่านั้นยังไม่เสียเลือดนะค่อนข้างโอเคครับแล้วเพื่อนเก็บ KV3 ไป ตรงนี้ก็เหลือแต่ tier 7แล้วนะคนค่อนข้างที่จะโอเคนะเพราะเมื่อกี้มีซู100 M1 นะยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่แล้วก็ไทเกอร์1ครับเน้นๆเข้าไป454นะฮะแล้วก็บล็อกได้ด้วยตอนนี้ก็เหลือแค่ tier 7ก็ยังโอเคฮะ ยังทนได้ครับสบายๆครับคนเดียวยังพอแบกได้อยู่นะถึงแม้ว่าตัวเองจะโหลดนานแล้วตรงนี้เห็นตัวรถครับซัดเข้าไป363ครับ ปืนมันค่อนข้างแม่นอยู่นะเอ้าเพื่อนเห็นซู100M แล้วครับ ไกลๆเลยนะแต่ว่าขอเอากับไทเกอร์1ก่อนแล้วกันนะ reload แล้วก็ซัดเน้นหัว track แหม มันตันหรือเปล่าเมื่อกี้มันก็เลยแบบไม่โดนนะได้แค่ track อย่างเดียวหรือเปล่า คาอยู่นะคาอยู่ โหลดนานจริงๆนะแต่ว่าปืนค่อนข้างดีนะ damage ตอนนั้นก็ ดีด้วยพยายามจะเน้นหัว track แต่ว่าไม่ได้นะครับก็ได้ damage แทนไป440แล้วตรงนี้ T29 ครับด้านหลังเป็นซูครับซู100โอ้โหโดนเข้ามา200กว่านะยังพอทนครับ เข้ามา ลงมาเลยป่ะไม่ครับมาแปะเฉยๆครับซัด T29 แล้วบล็อก T29 ไปครับ บล็อกไป320ซัดเข้าไป400กว่าเลยนะ damage ตอนนั้นค่อนข้างดีแล้วเพื่อนโถมใส่ครับ5/1ลงไปล้วงแล้วน้องวิวชนเลยฮะ แม่โดนซัดเข้ามาเหมือนกันนะ300กว่าๆนะคนขับคนละขับนี่บาดเจ็บนะ แล้วสุดท้ายก็ kill ไปได้นะครับเป็น2 kill อืดๆหน่อยตรงนี้นะครับพื้นดินมันยวบยาบ ทางซ้ายครับไทเกอร์1ยังอยู่ครับแต่เพื่อนเก็บไปเรียบร้อยครับด้านหน้าเป็นสกอร์เปียนครับ วิ่งฉากหลบไปแล้วครับแล้วก็มีซู100 M1 ด้วยนะครับ ยิงไป 4,000 แล้วนะเห็นโหลดช้าๆแบบนี้ 4,000 แล้วด้วย ตอนนี้กำลังอืดๆอาดๆอยู่เพราะว่าพลขับบาดเจ็บครับ พยายามจะเดินต่อครับ พยาบาลต้อง ชุดปฐมพยาบาลนี้ยัง cooldown อยู่นะ ยังใช้ไม่ได้อ่ะมาแล้วครับ เลงเพจหน้าแบบเน้นๆแล้วก็ยิงเข้าไปนิ่มๆนะ300กว่าได้มาเป็น3 kill แล้วยังบล็อกได้ด้วยนะเหลืออีก3คันสุดท้ายครับ เหลือสกอร์เปียนครับที่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้อ้าวเจอจอแล้วฮะโอ้โหโดนเข้ามา300เหมือนกันนะ เอ้าแล้วนัดนี้โอ้โห คือก็เล็งดีนะแต่แบบ โชคไม่อำนวยเท่าไหร่ <laughs> ยิงจอนเด้งนะ โหลดใหม่แล้ววิ่งชนกับสกอร์เปียนครับชนเข้าไป158ครับแล้วโหลดล็อกเป้าแล้วก็ไม่น่าจะเด้งละมั้ง ต้วมเรียบร้อยครับ4 kill ครับโอ้5,000 damage แม่ เดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ ก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับน้องวิวนะชื่อในเกมชื่อว่า Taj Mahal นะครับเอ็มแตกไปครับได้เหรียญ Cool Head หรือว่าใจเย็นนะครับได้เหรียญ Steel Wall นะครับกำแพงเหล็ก แล้วก็ High Caliber หรือว่าปืนลำกล้องใหญ่นั่นเองนะครับได้เงินมา140,000ครับประสบการณ์ 2,679 นะครับ ยิงไปทั้งหมด 5,085 นะฮะแล้วก็4 kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,623 นะครับ ยิงไปเยอะเลยทีเดียว ยิงไป 14 นัดนะเข้าเป้า 14 นัดเลย แล้วก็เจาะเกราะ 12 นะครับ damage รวม 5,000 มีบล็อกไป 2,550 นะครับ แล้วก็ assist อีก 1,353 นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป 7,000 ค่ากระสุน 12,000 แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก 6,000 นะครับ เหลือเงินมาใช้หน่อเลย 120,000 เลยทีเดียวนะครับ คันนี้เป็นรถพันธบัตรนะเป็นรถแรงใช้พันธบัตรในการ แลกนะอยู่ในส่วนของร้านค้าของแรง Battle นะฮะใครที่มีพันธบัตรเพียงพอก็ไปซื้อมาเล่นกันได้ เป็นรถที่ปืนค่อนข้างดีนะหัวค่อนข้างแข็ง damage ต่อนัดดี แต่ว่ามันจะโหลดนานนิดหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วน้องวิวก็ต้องยอมใจนะ เพราะว่า ส่งมาคันนี้คันเดียวเลย ส่งมาอยู่นั่นแหละนะส่งมาหลายคลิปมากๆ ทุกคลิปเล่นดีหมดนะครับ เพียงแต่ว่ามันติดตรงอย่างที่ผมบอกว่า มันไปเจอกับ tier ล่างไงมันไปตบเด็กนะ แต่ว่าในเกมนี้ก็ต้องยอมว่า ยิงไป 5,000 เนี่ยยิงเยอะจริงๆนะก็ วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วยินดีกับน้องวิวด้วยนะ <laughs> โอเค ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ และก็ส่งกันมาได้แล้วตอนนี้ก็ยังมีเก๋า Nominate อีกช่องทางหนึ่งนะ เป็นช่องเล็กของ Nicky TV เอง แต่ว่าช่องนั้นคือช่อง mine Channel นะครับ ใครที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์สำหรับเก๋าในช่องใหญ่นะครับ ก็อาจจะได้ไปอยู่ในช่องเล็กเป็นเก๋า Nominate นะครับ ก็ฝากติดตามช่องนั้นกันด้วยนะ แล้วก็ลองไปดูกันนะในช่วงนี้ก็เริ่มลงเก๋า Nominate กันแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะ อันนี้ก็ขอบคุณน้องวิวไว้นะที่นี้ด้วย และใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ